สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตาลอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะตาลมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวใหม่มาแนะนำนะคะ คือไม่ใช่อะไรช่วงนี้ตาลนอนน้อยมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวอ่อนแอสุดๆเลย จะเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือจะมีรอยเหี่ยวย่นหน้าหมองคล้ำดูไม่สดใสเลยค่ะ แต่ว่าตาลได้ตัวช่วยมาใหม่นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็น Sheep Placenta นะคะ จากแบรนด์ AuswellLife ค่ะ เขาเป็นสารสกัดจากรกแกะธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บินตรงมาจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ แต่เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยใช้ครีมรกแกะของประเทศออสเตรเลียอยู่แล้วใช่ไหม แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ทราบว่ารกแกะคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ชมคลิปนี้กันเลยค่ะ รกแกะนะคะเป็นกรดอะมิโนโปรตีนเข้มข้นค่ะ ที่มีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกแล้วก็พวกสารอาหารที่จำเป็นต่อเซลล์มนุษย์อย่างพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นรกแกะเนี่ยเขาก็เลยมีประโยชน์อย่างมากค่ะ ในการที่ทำให้ผิวพรรณของเรามีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเขาจะไปกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วออกค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย ผลก็คือจะทำให้ผิวพรรณของเพื่อนๆนะคะ กระจ่างใสขึ้น พวกฝ้ากระจุดด่างดำก็จะน้อยลงค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่ตาลพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับการผลัดเซลล์ผิวใหม่ การสร้างเซลล์ผิวใหม่เนี่ยเขาก็จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปช่วยลดอาการผิวอักเสบ พวกรอยสิวหรือว่ารอยแผลเป็นก็จะลดลงด้วยนะคะ ดีมากๆเลย อย่างที่ตาลพูดไปตอนต้นนะคะ รกแกะเนี่ยเขามีส่วนผสมของกรดอะมิโนเข้มข้น แล้วก็กรดไฮยาลูรอนิก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปช่วยชะลอริ้วรอย หรือว่าอะไรที่แบบรอยเหี่ยวย่นต่างๆบนใบหน้าของเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ มาดูกันที่ตัวผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะ เขามาในรูปแบบของกระปุกแบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ เป็นแคปซูล จูดนี่ เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ ก็คือเพียงทานวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกระปุกก็คือจะทานได้สองเดือนตัวนี้นะคะเขาสกัดมาจากรกแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คือโปรตีนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยคุณสมบัติด้านชีวภาพที่เขาสอดคล้องกับเซลล์มนุษย์อย่างพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อกระปุกเนาะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองหามาทานกันได้นะคะ รับรองว่าหน้าเด็กลงแน่นอนค่ะ แล้วเจอกับตาได้ใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ